สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็แอดมาได้เลยนะคะแล้วก็ทักทายแอดมินนะคะว่ามาจากบ้านหลังไหนเนาะพิมพ์บอกด้วยนะคะเนาะแอดมินจะได้รับเข้าบ้านนะคะเป็นบ้านของแอดมินเองนะคะแนวทางตัวเลขก็เป็นของแอดมินเองนะคะ ในบ้านก็จะมีแนวทาง หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะหุ้นปกติ พี วี นะคะ เช้าบ่ายเย็นแล้วก็ห้าลาวรอบดึกนะคะแล้วก็ไปถึงดาวโจนส์เนาะสามรัฐไปถึงดาวโจนส์นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ ล่างนะคะแปดแปดแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งมานะคะสี่เจ็ดหลุดนะคะงวดก่อนก็มาเนาะตัววิ่งมาเจ็ด ศูนย์หกเข้านะคะ ศูนย์เพราะให้รูดศูนย์นะคะก็เข้าตัว เจาะนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ เจ็ด หนึ่งหก ศูนย์ สามนะคะเม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่น ให้ไปที่หกนะคะเด่นหกกับเด่นสี่นะคะแต่จะรูดไปที่หกนะคะก็จะมีหกศูนย์นะคะ มีหกหนึ่ง มีหกสอง มีหก มีหกสามนะคะ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด หกสี่ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หกเก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะหรือใครอยากเข้าบ้านนะคะ แอดมาได้เลยนะคะบ้านฟรีของแอดมินเองนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า